สวัสดีจ้าวันนี้มีกล้วยสุกสามหวีค่ะ คุณยายถามว่าเฮ็ดข้าวต้มบ่ ยายอีมาเข้าให้ ก็เลยจัดไปเลยค่ะตาลกับยายก็เลยทำข้าวต้มกันเนี่ยค่ะ คุณยายกำลังเอาข้าวใส่ ในน้ำกะทิค่ะ ตาลก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้มันสุกอะค่ะ ให้ข้าวพอสุกแล้วกะทิข้นนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างนี้ก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือปรุงรสตามซอสอะค่ะ คนให้กะทิมันข้นแล้วก็ข้าวพอสุกอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวเนี่ยที่คนไว้เนี่ยค่ะ ไปห่อข้าวต้มใส่กล้วยค่ะ วันนี้ใส่ไส้กล้วยค่ะ พอคนเข้าได้แล้วนะคะ ก็เอามาใส่กะละมังค่ะ เตรียมตัวห่อ ตอนแรกว่าจะห่ออยู่นอกบ้านค่ะ มันเป็นโต๊ะที่นั่งทำอาหารนอกบ้านได้อะค่ะ ฝนก็กำลังจะตก แม่ตาลก็เร่งปอกกล้วยค่ะ กำลังพากล้วยอยู่ ให้เป็นครึ่งนึงนะคะ แล้วเราจะได้เอากล้วยเนี่ยค่ะ มาห่อเป็นไส้ข้าวต้มค่ะ แต่ในระหว่างนี้ฝนก็กำลังจะมานะคะ พอห่อข้าวต้มได้ประมาณสักสองสามกีบอะค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดก็เลยต้องย้ายเข้าไปห่อในห้องครัวในบ้านนะคะ ดูตามคลิปได้เลยนะคะ ว่าแม่ตาลห่อข้าวต้มมื้อนี้น่ากินบอเป็นตาแซ่บบอนะคะ
เดี๋ยวค่อยสโลว์เอาใช่ไหม แม่ ท่ามกลางสายฝนอันงดงาม เราจะมาทำข้าวต้มมัดกันนะคะ <laughs> ฝนจะมาแรงๆในอีกสิบวินะคะ โปรดให้ทุกท่าน เข้าบ้านได้แล้ว ยังไงก็ต้องสโลว์เดี๋ยวมันก็ต้องมีเสียงฝนอยู่ดีแล้วแม่ก็ต้อง โอเคในอีกสิบวิข้างหน้าฝนใหญ่จะมานะคะ
ข้าวต้มใส้กล้วยฝีมือแม่ตาลเสร็จแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บบอ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ตาลได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ